สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk แนะนำให้ท่านได้ชมกับรถเก๋งมือสองราคาเบาๆนะคะ เหมาะสำหรับท่านที่กำลังตามหารถมือสองไปใช้งานกันแดดกันฝนกันลมกันนะคะ อยากได้ราคาพอกับมอไซค์ต้องคันนี้เลยค่ะทุกท่าน เพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ Honda City ปี เก้าเจ็ด นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี ค่ะ ประหยัดนะคะ เครื่องแน่นๆ ความร้อนนิ่งๆ ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำดัน สามารถวิ่งทางใกล้ทางไกลไปได้นะคะ รถยนต์เกียร์ธรรมดา ห้า สปีด เข้านิ่มๆ ชิดๆ กระจกคู่หน้าเป็นไฟฟ้า ด้านหลังเป็นมือหมุนค่ะ ช่วงล่างแน่นๆนะคะ ล้อแม็กขอบ สิบห้า พวงมาลัย power แอร์เย็นค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้าคู่หน้า ด้านหลังเป็นมือหมุน ไฟติดครบทุกจุด รถไม่เคยชนหนักนะคะ เอกสารชุดโอนมีครบ ภาษีพรบปี หกเจ็ด ค่ะ สามหมื่นเก้าพัน บาท สนใจสามารถเจรจาต่อรองได้นิดหน่อยนะคะ รถคันนี้จอดอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น มีเบอร์โทรเจ้าของรถใส่ไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป รวมถึงรายละเอียดของรถด้วยนะคะ ถูกใจยังไงติดต่อโดยตรงนัดหมายโทรหาผู้ขายโดยตรงค่ะ ไปดูตัวจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ จะได้ทดลองขับกันด้วยนะคะ แอดมินก็เพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้ชมกันเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ